เผยสเปค vivo V50e ได้กล้อง 50 ล้านพิกเซล ถ่าย 4K ได้หน้าหลัง กันน้ำกันฝุ่น IP69 ล่าสุดทาง vivo และ Amazon India ก็ได้เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่รุ่นกลาง อย่าง vivo V50e เร็วๆนี้ครับ โดยรุ่นนี้ได้รับการโปรโมทสเปคหลายอย่างออกมาแล้วครับ ซึ่งจะเน้นการใช้งานในเรื่องกล้องและความทนทานของตัวเครื่อง โดยดีไซน์ของ vivo V50e จะมีความคล้ายกับ S20 ที่เปิดตัวในประเทศจีนไปแล้วครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในด้านของสเปคครับ ตั้งแต่การใช้หน้าจอโค้งทั้ง 4 ด้าน แบบที่เคยใช้ใน S20 Pro ขณะที่เรื่องของกล้องหน้ารุ่นนี้จะได้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เป็นแบบ Ultra Wide ระยะ 0.8 เท่า 106 องศา และ 1 เท่า โดยฟีเจอร์จะรองรับแบบ Wedding Portrait Studio ที่รองรับมาแล้วใน V50 ของอินเดียครับ ส่วนกล้องหลังรุ่นนี้จะคมชัดระดับ 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 882 ขนาด1ส่วน2นิ้ว พร้อมกันสั่นแบบ OIS ทั้งยังรองรับโหมด Portrait 1 เท่า 1.5 เท่า และ 2 เท่า ส่วนเลนส์ที่ 2 จะเป็นเลนส์ Ultra Wide มุมมองกว้างสุด 116 องศา รวมถึงรองรับ Aura Light ด้วยครับ และที่สำคัญทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยครับ vivo V50e และยังมีความแข็งแรงในมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 และ IP69 โดยสามารถถ่ายภาพใต้น้ำได้ และยังผ่านมาตรฐาน SGS 5 Star ในเรื่องการตกกระแทก ซึ่ง vivo V50e จะเปิดตัวแบบ global ที่อินเดียเร็วๆนี้ครับ